อ่าครับสวัสดีครับผมสมานททิศนะครับ
เอออ้ายอยู่ไหนยังมาเข้ามานี่เป็นยุ่งอ่ะ
ผู้ประสานงานพันธมิตรจังหวัดเชียงรายนะครับ
ต้องหาที่อ่ะ
อยู่ไหนน่ะ
เวลาจีดกลับมาก่อน
ก็วันนี้
มีการเปลี่ยนแปลง
หมายกำหนด กำหนดการว่าเราจะ
เออ
จะ
ผู้การ
ยุ่งใหญ่
เตรียม
มันมาเห็นตัว
อ่ะ
สถานที่ในการจัด
ที่ถนน
ประชุมสัมมนาในวันพรุ่งนี้
เออขนาดนัก
ผู้การ
อ้อมจะได้ที่
แต่พอดีมีปัญหาเรื่อง
มันมาเห็นตัวที่
ไม่อยู่ที่เรา
สถานที่ครับ ทางอบจมาบอก
กลับมาก่อนครับนายจีด
อ่าเลิกในไม่อนุญาตในวันนี้ขึ้นมาด่วนเพราะว่า
ไอ้พวกระดมมวลชนมาเลาะเจ๊ไง
เดี๋ยวมาหารือต่อครับ
เขากลัวในเรื่องความปลอดภัย
อันนี้ได้เนาะ
เพราะกลุ่มเสื้อแดง
นายจีดอยู่ไหน
จะได้ว่างก็แวะปังกำ
มี กลุ่มเสื้อแดงเขาจะมา
แล้วจิ๊บเอาไปนอกแล้วนะ
บุกรุกมาก่อกวนการประชุมสัมมนาครั้งนี้
นั่งรอม้วนแล้ว
แต่เขาต้องดูแล
ก็เลยทาง
ที่เก่าก่อนเพราะว่าเขาซ้อมหมู่เขาก็มาอยู่
อบจจังหวัดก็เลยโดย รองนายก เสงี่ยมครับก็เลยขอ ขอให้ยกเลิกไม่ให้เราจัดตรงนี้ไม่อนุญาตให้ใช้สถานที่เราก็ต้องไปหาสถานที่ใหม่ ครับเพื่อเพื่อที่เราจะไปจัดให้ได้แต่คำยืนยันของพันธมิตรเชียงรายคือเราจะไม่ย้ายและไม่เลิก แต่ตอนนี้เราก็โดยหลักการเราก็อาจจะย้ายไปที่อื่น ที่เราคิดว่าปลอดภัยและ เราต้องดำเนินการเหมือนเดิมเพราะเราได้ ตกลงกับสมาชิกไว้แล้วนัดวันเวลาสถานที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเราจะเลื่อนไม่ได้แต่ย้ายสถานที่อาจจะต้องย้าย หาสถานที่ที่เหมาะสมและปลอดภัยในการจัดครั้งนี้ ก็คิดว่าอบจคงจะโดนพิษกระแสทางการเมืองมากกว่า เพราะมี เอส เอ็ม เอส เขาส่งมาว่าแมวสั่ง ไม่ให้ อบจอนุญาตในการจัดครั้งนี้คือขัดขวางการจัดครั้งนี้ มันอาจจะมีเสื้อแดงแทรกอยู่ในอบจจังหวัดเชียงรายนะครับ วันฝากบอกพี่น้องประชาชนเชียงรายว่าสมัยหน้าเนี่ยครับเราไม่ต้องพิจารณาเลยกับไอ้นักการเมืองพวกนี้นะครับเพราะเขายังมาแบ่งฝักแบ่งฝ่ายไม่เป็นกลางทางการเมืองครับไม่เป็นกลางทางสังคม เพราะขณะที่การพูดว่าเขาจะช่วยพวกเราในการ ทำงานทางการเมืองหรือเพราะพวกเราเสนอทางการเมืองนี้ ไม่ได้ให้ร้ายกับใครนะครับ เพราะเราแค่เสนอกลางๆและให้ความรู้ใหม่ๆกับประชาชนทุกสีไม่ว่าสีเหลืองไม่ว่าสีแดง ทุกท่านที่มีความสนใจในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นอบจอาจจะเข้าใจผิด และประเด็นที่สำคัญที่เขากลัวมากคือกลัวความปลอดภัยเพราะว่า เสื้อแดงจะมาบุกรุกจะมาทำลายนั้นเพราะฉะนั้นประเทศไทยนี้จังหวัดเชียงรายนี้ก็เป็นของพวกเสื้อแดง คนอื่นไม่มีสิทธิ์ยกให้เขาครองเมืองไปเลยนะครับอันธพาลครองเมือง ผมในฐานะผู้ประสานงานพันธมิตรเชียงรายนี้จะต่อสู้ไม่ถอยและไม่ท้อครับ ขอสู้ตลอดไปครับขอบคุณครับ
ในเบื้องต้นนั้นผู้สื่อข่าวรายงานว่างานวันพรุ่งนี้ที่เชียงรายจะยังคงมีอยู่นะครับแต่น่าจะย้ายไปจัดที่สถานีวิทยุชุมชนของกลุ่มพันธมิตรที่จังหวัดเชียงรายแทนแต่จะเป็นที่ไหนนั้นเดี๋ยวเรารอไปฟังพร้อมกันจากคุณสมานนะครับในเบื้องต้นก็ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าทุกคนจะได้รับความปลอดภัยถ้ามาร่วมงานอย่างแน่นอนคุณสมานตอนนี้อยู่ในสายแล้วครับสวัสดีครับคุณสมานครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สอบถามก่อนครับ ตกลงว่างานวันพรุ่งนี้นั้นยังจัดตามกำหนดการเดิมอยู่ใช่ไหมครับ
ครับตามกำหนดการเดิมนะครับ แต่เราขอย้ายสถานที่แค่นั้นเองนะครับ
ย้ายไปที่ไหนครับ
ย้ายไปที่บ้านห้วยคล้ายอำเภอแม่สายนะครับ เป็นสถานีวิทยุชุมชนของอาจารย์ภาคนะฮะ
ครับ ช่วยบอกวิธีการเดินทางไปเผื่อพี่น้องพันธมิตรที่จะเดินทางไปร่วมงานในวันนี้ยังไม่ทราบรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับว่าอยู่ตรงไหน
ครับมีรายละเอียดก็คือพันธมิตร อ่าที่จะเดินทางมาก็มาที่อำเภอแม่สายแต่ยังไม่ถึงอำเภอนะครับมาเลยปากทางขึ้นพระตำหนักดอยตุง
ครับ
แล้วก็มาที่ซ้ายมือเลยมาที่บ้านห้วยคล้ายนะสีแยกนั้นนะ บ้านห้วยคล้าย แล้วก็ที่ธนาคารทหารไทย ซ้ายมือ
ครับ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะฮะ ครับ
ครับผมก็คือสถานีวิทยุชุมชนอยู่บริเวณนั้นเลยนะครับ วันนี้ที่ครับ
ครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณสักสองร้อยเมตรอะไรนะครับ
ครับ วันนี้ที่ไปที่หอประชุมอบจเชียงรายที่เจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้เข้าไปเตรียมสถานที่นั้นเขาชี้แจงว่ายังไงครับ
อ๋อที่ไอของอบจนะฮะ อบจที่ชี้แจงว่าให้เปลี่ยนสถานที่ให้ย้ายนะเพราะว่าเขาไม่มั่นใจว่ากลัวพวกเสื้อแดงจะมารุมทำร้ายมาต่อต้าน
ครับ
ทำให้เกิดความเสียหายกับสถานที่ของเขา
ครับ
ครับ
แต่ว่าในเบื้องต้นก่อนหน้านี้ก็คือเคยทำทำเรื่องทำหนังสือแจ้งไปเรียบร้อยแล้ว
ก็เลย
และทางอบจก็อนุญาตแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับแจ้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับได้อนุญาตทางโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วทางต่อหน้าผู้ใหญ่อะไรแล้วนะครับแล้ววันนี้พอถึงเวลาใกล้ถึงเวลาเขาก็มาบอกเลิกนะครับ
ครับ
ว่าไม่อนุญาตทำให้พวกเราเตรียมตัวไม่ทันแต่พวกผมจะไม่เลิกไม่เลื่อน
ครับ ครับ
ครับเมื่อไรเราเลิกเลื่อนเท่ากับเราก็ไม่การเมืองก็ไม่เกิดที่ภาคเหนือจังหวัดเชียงรายนะครับ
ครับ แล้วการย้ายสถานที่กระทันหันอย่างนี้มีปัญหาอะไรหรือจะทำให้กำหนดการพรุ่งนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรด้วยหรือเปล่าครับ
กำหนดการต่างๆไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับยากระทันหันแต่พวกเราเตรียมพร้อมเลยครับเพราะมีแผนหนึ่งแผนสองรองรับเอาไว้
ครับ
เมื่อเรามีการเปลี่ยนแปลงกำหนดก็เหมือนเดิมแต่ขอย้ายสถานที่ เพราะสถานที่ตรงนี้เราพร้อมอยู่แล้วที่จะจัดตรงนี้เพราะปกติ
ครับ
เราก็ดำเนินการทาง วิชาการอยู่ทุกวันแล้วครับ
ครับ ครับ อยากฝากอะไรถึงพันธมิตรที่จะมาเดินทางไปร่วมงานในวันพรุ่งนี้บ้างหรือเปล่าครับ
ว่าไงนะครับ
อยากฝากอะไรไปถึงพี่น้องพันธมิตรที่จะเดินทางไปร่วมงานที่เชียงรายในวันพรุ่งนี้บ้างหรือเปล่าครับคุณสมาน
ครับคืออยากจะฝากให้กับพี่น้องพันธมิตรจังหวัดเชียงรายจังหวัดใกล้เคียงและทั่วประเทศว่า อ่าเราจะมีการจัดเหมือนเดิมตามกำหนดการเดิม แล้วก็ขอย้ายสถานที่มาที่อำเภอแม่สาย
ครับ
ที่วิทยุชุมชนของท่านอาจารย์ท่างครับ
ครับ
แล้วเราก็จะจัดแน่นอนไม่มีการเปลี่ยนแปลงเราจะไม่ท้อและไม่ถอย
ครับ ครับ
ครับขอเชิญพี่น้องพันธมิตรทั้งหมดทั้งหลายออกมานะครับออกมาร่วมกันฟังการบรรยายเรื่องวิชาการทางการเมืองในครั้งนี้
ครับ ครับ
เราอย่ากลัวอย่าถอยให้ออกมาต่อสู้นะครับ
ครับ ขอบคุณคุณสมานมากนะครับ
ครับ
ยังไงพรุ่งนี้ฝากดูแลเรื่องความปลอดภัยให้กับกลุ่มพันธมิตรที่จะเดินทางไปร่วมงานในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ก็ต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าการจัดงานของกลุ่มพันธมิตรในวันพรุ่งนี้นั้นถือเป็นการจัดงานครั้งแรกในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดเชียงรายที่หลายฝ่ายนั้นเชื่อกันว่าเป็นพื้นที่เขตอิทธิพลของกลุ่มคนเสื้อแดงนะครับ